ได้ไม้แล้วมันพันสองอ่ะพันสองร้อยที่นั่งก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดอ่ะ จากสยามมาสยามก็เท่าไหร่เก้าร้อย มาลิโลพันหนึ่ง ตั้งตั้งแต่ที่เขา อะไรนะตุลา แต่ที่เขา ประท้วงกันอ่ะพอเสร็จแล้วก็เข้ามาพอดีปีหนึ่งหก
อันนี้คือเรามาทำงานเฉยๆไง แล้วก็มันก็มีบ้านเหมือนกันแหละแต่พูดถึงมัน แต่ฝั่งต่างจังหวัดมัน มันมีที่มีทางของเขา
จังหวัดอะไรอ่ะ
กาฬสินธุ์ ไกลเลยสิเคยไปไหมไม่เคยหรอกมั้ง ไปไม่ถูกหรอก
ก็คิดว่าจะออกเหมือนกันนะ แต่นี่เราออกเนี่ย มันไม่มีงานอะไรที่สำรอง แล้ววุฒิเราก็ไม่มีที่จะ เพราะวุฒิมันต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมว่า คือต้องใช้วุฒิอย่างเงี้ย ทีนี้มันไม่มีทาง เหมือนก็ไม่มีทางไปพูดง่ายๆ อยู่ได้ก็อยู่อย่างเงี้ย ก็อยู่จนเป็นหัวหน้า เดี๋ยวเดินตั๋วจนเป็นหัวหน้า